ทำไมกู
คือ ถ้าเมื่อกี้ผมแฮกไลฮาร์ดได้น่าจะ save ได้นะครับ
นอนได้เพราะว่าพี่ เฮ้ยคุณมุกบอกโอ้นอนได้เพราะว่า
น่าจะหยุดได้
กูก็จะได้เลยว่าโดนไลฮาร์ดลากไปแดก แต๊บ
ไม่ถ้าเกิดผมแฮกไลฮาร์ดได้มันจะหยุดชาร์จเลยพี่ ไม่ผมจะ save พี่ได้
อ๋อ เฮ้ยที่ตลกจังมากเลยกำลังยิงอย่างเมามัน
บางทีไลฮาร์ดเนี่ยมันต้องระวังเนี้ย
ตายตายแล้วฮะตายผมยิงตายแล้ว
สวยเอาเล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 ยวู้
มีคนมาไหมไม่มี
เย่
มีมีมีโอ้ชนะแล้ว
ครับจีจี
สวัสดีออนด้วยสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครเป็น Play of the Game ไปอยู่น้ากินกาแฟน่ะอยู่น้ากับพี่ยกกาแฟ
เย้
นี่ ช็อตเมื่อกี้เลย ช็อตเมื่อกี้เลย
ไม่ใช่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 
ช็อตนึงเหรอ
ช็อตสุดท้าย
It's rain from above
ช็อตสุดท้าย
โอ้เลือดเหลือสิบหกด้วย วัดใจ
<laughs> เกือบตายแล้วด้วย นั่นแหละ
สุดยอดอยู่นะ the แบก อ่ะเอาไปเลยห้าสิบทู
ห้าสิบทู
เอาไปห้าสิบทู ออฟ Play of the game มาดิออฟ
ฮะ
ให้สมให้สมกับที่เมื่อก่อนซ้อมโอวัตไปแข่งเดดบายอ่ะ
อ๋อเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ซ้อมโอวัตไปแข่งเดดบาย
เฮ้ยผมกัน สองรอบนะยิงทีละห้าตัวหกตัวห้าตัวหกตัวเนี่ย
โย
ถ้ารู้ว่ากิน